สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาชมการก่อสร้างสะพานยกระดับข้ามแยก ณ ระนอง บริเวณแถวๆคลองเตยกันนะครับ รูปแบบก็เป็นสะพานแบบยกระดับสี่ช่องจราจรสองทิศทาง ความยาว หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมตร กว้าง สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ เมตร เริ่มจากโรงเรียนนนทรีวิทยานะครับถนนพระรามสาม มุ่งหน้าไปทางถนนรัชดานะครับก็เป็น สะพานแบบยกระดับ ข้ามสะพานถนนเชื้อเพลิงที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ แล้วก็ไปข้ามด่วนเฉลิมมหานครนะครับ ข้ามแยก ณ ระนอง แล้วก็ไปเชื่อมสะพานเดิมนะครับที่เหลือจากการรื้อนะ ตรงนั้นก็ต่อเชื่อมกันนะครับกับสะพานเดิมที่เขาเหลือไว้ ข้ามถนนพระรามสี่นะครับแล้วก็ไป ลงบริเวณหน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับถนนรัชดานะ ตอนนี้เขาก็มีความคืบหน้าไปได้มากแล้วครับเท่าที่ดูนะก็อยู่ประมาณสักเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ในการก่อสร้าง สะพานยกระดับนะครับข้ามแยก ณ ระนองนะครับโครงการนี้เขามีอยู่สามสะพานนะ ก็มีที่เปิดไปก็เป็นสะพานสุนทรโกษานะครับตรงนั้นก็เป็น สะพานเลี้ยวนะเลี้ยวขวาจากแนวเส้นทางรัชดานะครับมุ่งหน้าถนนสุนทรโกษาความยาวหกร้อยเมตรนะครับ ตรงนั้นก็สร้างเสร็จแล้วนะเปิดไปเมื่อเดือนธันวาคมนะครับ ก็เร็วๆนี้ก็จะมีสะพานถนนเชื้อเพลิงนะครับ ซึ่งคิดว่าไม่น่าจะเกินนะครับประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยน่าจะเปิดใช้นะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ บริเวณที่ มีการก่อสร้างโครงการสะพานข้ามแยก ณ ระนองอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับการก่อสร้างในช่วงบริเวณแยก ณ ระนองกันนะครับที่ผ่านมาส่วนมากผมจะอยู่แถวโรงเรียนนนทรีวิทยาเดี๋ยววันนี้เรามาดูภาพรวมนะครับตลอดความยาวของสะพานข้ามแยก ณ ระนองกันเลย ด้านขวาก็เป็นสะพานใหม่ๆก็เป็นสะพานข้ามถนนเชื้อเพลิงนะเดี๋ยวสะพานข้ามแยก ณ ระนองเนี่ยเขาจะข้ามสะพานถนนเชื้อเพลิงอีกทีนะครับโดยมีตอม่ออยู่ระหว่างทางวิ่งไปกลับ ตอนนี้ก็ด้านหน้าผมเป็นการก่อสร้าง มองไม่ค่อยเห็นนะครับการก่อสร้างสะพานข้ามถนนเชื้อเพลิงนะครับ ด้านขวานี่ก็เป็น ด่วนเฉลิมมหานครนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือก็ มาจากบางนามุ่งหน้าไปทางสุขสวัสดิ์พระรามสอง ก็หันหลังกลับมานะครับด้านหน้าก็เป็น แยกนรนองนะ ยกระดับที่เห็นก็เป็นด่วนเฉลิมมหานครนะครับที่มุ่งหน้าไปบางนาจากบางนาไปสุขุมวิท สำหรับสะพานยกระดับข้ามแยกนรนองนะครับก็จะข้ามด่วนเฉลิมมหานครตรงนี้ด้วยนะครับ จะเห็นนะครับมีการ หล่อเสาตอม่ออยู่ ตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณถนนพระรามสามนะครับซอยแปดสิบห้า ก็อยู่ใต้ด่วนเฉลิมมหานครนะครับด้านซ้ายมือนี่ก็ ในเลนขวาสุดนะครับเป็นสะพานถนนสุนทรโกษานะครับ อันนี้ก็เป็นสะพานที่สร้าง ตามแนวถนนรัชดานะครับแล้วก็เลี้ยวขวานะ เลี้ยวขวาไปลงถนนสุนทรโกษานะครับ ตั้งแต่เปิด สะพาน เลี้ยวสุนทรโกษาเนี่ยทำให้การจราจรนะครับจากถนนพระรามสามนะครับมุ่งหน้าแยกระนองเนี่ยคล่องตัวขึ้นมากเลย ก็เป็นทางรถไฟสายโรงกลั่นนะแยกออกมาจาก ทางที่จะไปสถานีแม่น้ำ ก็เป็นรถที่ด้านบนเหมือนจะเป็นมีกล้องนะครับมีกล้องอยู่ประมาณสี่ทิศทางนะมีด้านบนด้วย แต่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเป็นรถอะไรนะ ตรงนี้เป็นสะพานเลี้ยวนะครับเลี้ยวขวานะสะพานเลี้ยวสุนทรโกษา ก็เป็นสะพานแบบ เลี้ยวอย่างเดียวนะครับไม่มีย้อนกลับนะคือเป็นทิศทางเดียวเลย ตอนนี้ผมมายืนอยู่ด้านขวาก็เป็น โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแยกระนองก็มีการสร้างเสาตอหม้อนะครับ หล่อเสร็จแล้วนะตอนนี้ ด้านนี้เป็นถนนสุนทรโกษานะครับตรงไปก็เป็นถนนพระรามสี่นะ ไปสีลม รถเลี้ยวขวานะครับอันนั้นก็ไป เข้าถนนสุนทรโกษานะครับมุ่งหน้าไปทางพระรามสี่ ก็มีไปกลับนะครับ รถเมล์นี่ก็วิ่งไปแยกคลองเตยนะครับ ถนนพระรามสี่ ด้านซ้ายนี่ก็ แยกคลองเตย ก็ไปได้นะครับไปสุนทรโกษาหรือจะไปพระรามสาม นะครับตรงนี้นะตรงนี้ก็เป็นเสาตอม่อที่เขาเตรียมไว้นะครับจะเห็นว่าตรงนั้นเขายัง ทุบนะครับแต่ว่าเหลือไว้นะเพื่อจะเชื่อมนะครับ ก็จะเชื่อมกับสะพานที่สร้างนะพอข้ามแยกนรนองนะครับจะมาเชื่อมกับสะพานเดิมเนี่ยแหละเพื่อ ไปข้ามถนนพระรามสี่แล้วก็ไปลงตรงศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ เขาก็เลยเหลือตรงส่วนนี้ไว้ ก็เป็นสะพานยกระดับที่ข้ามทั้งหมดเลยนะครับข้ามถนนเชื้อเพลิงข้ามด่วนเฉลิมมหานคร ข้ามแยกนรนองแล้วก็ข้ามถนนสุนทรโกษาเพิ่งสร้างใหม่ด้วยนะ นะครับก่อนจะไปเชื่อมต่อกับสะพานที่เหลืออยู่ตรงด้านหน้านี่แหละครับ ก็เป็นการขยายสะพานนะครับให้ยาวขึ้นเพราะว่า ลดจุดที่เป็นคอขวดนะ ตรงแถวแถวช่วงที่จะเข้าถนนพระรามสี่นะครับตรงนั้นจะเป็นคอขวดนะแต่ก่อนนี้สะพานก็จะสั้นๆนะครับตอนนี้ก็ยาวไปถึงถนนพระรามสามหน้าโรงเรียนนนทรีวิทยานะครับ ทำให้รถที่วิ่ง มาจากพระรามสามนะครับไม่ต้องมา ติดขัดหรือมาเบียดกับรถที่จะเข้าพระรามสี่นะครับก็วิ่งยาวไปเลย นี่เป็นสะพานเดิมฮะ สะพานเดิมข้ามถนนพระรามสี่ตัวนี้เขาไม่ทุบออก เพราะว่ายังใช้งานได้ นะครับก็ข้ามถนนพระรามสี่ไป ก็จะทำให้เกิดการคล่องตัวนะครับเพราะว่ามีสะพานที่เพิ่มมา ก็คือสะพานเลี้ยวสุนทรโกษาเนี่ยนะที่เพิ่มมานะครับส่วนสะพานถนนเชื้อเพลิงเนี่ยเขาปรับปรุง เพราะว่ามันเก่ามากนะครับก็ปรับปรุงไปในเวลาเดียวกันเลย แล้วก็สะพานข้ามแยกนรนองเนี่ยก็ขยายให้ยาวขึ้น เพื่อที่จะไม่ให้เป็นคอขวดนะครับ สะพานเดิมเนี่ยเขาจะข้ามแยกระนองนะครับกับข้ามพระรามสี่นะ แต่ว่าสะพานใหม่นี่ข้ามหมดเลยนะครับ ข้ามถนนเชื้อเพลิงข้ามด่วนเฉลิมพระนครข้ามแยกนรนองแล้วก็ข้ามถนนพระรามสี่นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่เขาลงมานะครับทั้งขึ้นทั้งลงนะ เป็นแบบ สี่ช่องจราจรนะครับสองทิศทาง ลงมาตรง ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับวิ่งมาอีกหน่อยก็จะมาถึงถนนสุขุมวิทตรงนี้เลยนะตรงที่ผมถ่ายตรงนี้ ก็นำมาฝากกันนะครับ สะพานข้ามแยกนรนอง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ